สวัสดีครับ ปะกันแล้วยามแรงบดบดมืดๆครับผมฝนตกสกรรมฮ้อนอวมขนาด สุดยอด นะ เดี๋ยวปีเขาฟังหมด มาครับ ยามแรงเมื่อกี้เนาะศักแลมีเมนูแล้วยำหนอครับวันนี้ไปจัดเนาะได้หนอมาสี่หาง หางนี้ ห้าสิบบาท หนอโซดครับไม่ใช่หนอดองเนาะเพราะมันเป็นหนอหวานเนาะ ไปครับไปดูวิธีทำกันเลย มาอันนี้เป็นพริกที่เราจะคั่วเนอะหอมแดงกับพริกนะครับผมพริกแต้เนาะ นี่ หนอครับห้าสิบบาท มันจะได้ประมาณนี้เนาะ กุ้มกินแมลงก็พอละ กินสองคนไปได้ครับ เดี๋ยวพริกเราจะเอาไปคั่วก่อนเนาะคั่วให้มันสุกแล้วก็เอามาตำแล้วก็ ต่อไปเราก็จะไปแยกหนอของเราก่อนเนาะ ไปครับไปดูวิธีทำกันเลย นะครับนี่ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นเราจะมาแยกหน่อของเราก่อนเนาะนี่ เราจะตีให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นก่อนครับ นี่เนาะ ใจไม้เหลี่ยมๆครับผม จะได้เข้าปีกเข้าเกลือ ก็จะตามน้ำพริกน้ำปูซอพอน้ำปูในตู้เย็นบะหมี่ครับหมด มันมาถึงฤดูมันเต้นเนาะ อันนี้มันจะเป็นหน่อนอกฤดูเด้อ หน่อหวานครับเป็นเลี้ยงน้ำเลี้ยงอย่างได้ขายตลอดปีเนาะ หน่อดองก็มีนะครับเนาะเดี๋ยวศักแลไว้วันหน้าจะแกงหรือพอเนาะ หน่อดองที่แม่พรดองไปคือครับเมื่อเพื่อนยังมีลมหายใจอยู่เนาะ สมัยนั้นแน่นอ ศักแลก็เก็บหน่อเพื่อน ดองไว้ให้ครับผม ประเดี๋ยวเจ้ามันบ่มีละ นี่ นะครับประมาณนี้เนาะนี่ มา เราจะยัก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 ให้มันมันหมดเลยเนาะ มาเรียบร้อยครับมันก็จะประมาณนี้เนาะ นะ นะ เรียบร้อยแล้วยักษ์งอของเราครับผม นะ มันก็ได้จะแหล่อยู่นะเนาะนะ นะครับเดี๋ยวเราจะเอามีดซอยให้มัน น้อยๆกันเนาะหรือว่าสั้นๆเนาะนะ เดี๋ยวกินเข้าไปมันจะหวานคอครับผม นะ แต่ถ้ามันสั้นๆหน่อยเนาะ จะได้หยิบกินง่ายๆครับ มาครับเรียบร้อยหน่อของเรา มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะจะเอามายำกันครับผม มา ไปครับเดี๋ยวเรามาคั่วพริกต่อกันเลย เอาพริกของเราลงครับผม มาเราก็จะมาโกนกันครับเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ พริก แต่หอมแดงครับมาคั่วให้มันสุกก่อนเนาะ มาคั่วไปเรื่อยๆครับจนมันสุกว่า นะครับพริกของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วเนาะนะ นะตัวอีกก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ครับผม นะมันก็จะประมาณนี้เนาะ พักไว้ก่อนครับ ต่อไปกะปิครับผมนะ กะปิเนี่ยเราก็จะเอามาจีเด้อนะ จีไฟครับมาได้ดังไฟก็ต้องจีแก๊สเนาะ นะ ยำหน่อนี่ขัดกะปิแฮะดึงมาได้เด้อ ทางเหนือของเรานะ ทางอีสานนี่จะกินน้ำย่างเนาะบอกว่าเพิ่น มันกินของผาของมันนะครับเนาะ นะครับกะปิเฮาซุปได้ที่ปีดแก๊สนะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะ มาครับ ก่อนอื่นเราจะเอาพริกเขาลงไปก่อนเนาะนะพริกที่เราคั่วไว้ครับผมถ้าลงมาตามเนาะ นะใส่ในครกเลยครับผม เราจะใส่บะนาเตเนอร์เดี๋ยวแม่บ้านมันจะเผ็ดครับนะ เราจะเก็บไว้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอานอเอาหอมมันใส่จนเสี่ยงก่อน นี่เราจะเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะถ้ามันบอกเผ็ดเดี๋ยวเราก็ใส่ที่หลังก็ได้ มาครับตามเลย นะ โขกเข้ามาแล้ว ฉากนี้ระวังกันแตกดีๆเด้อ มาตามด้วยกะปิที่เราจีไว้ครับผมใส่ลงไปเลย ลงไปตามด้วยกันครับนี่ เหมือนเนี้ยครับยำหน่อ ตามพริกมันแล้ว เสียดายบ่มีใบขิงเนาะไม่ใช่ฤดูของมันครับ ถ้ามีใบขิงนี่จะหอมแบบนี้ครับ นี่ มันก็ประมาณนี้ครับเรียบร้อยละ มาต่อไปเราก็จะเอาหน่อของเราครับ ที่แยกไว้เป็นเส้นเป็นเส้นเอาลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปครับ ใส่มันหมดแปลงช่วงนี้มันแปลงอยู่ นะ ใส่ลงไปเลย มาแล้วก็มาโขลกด้วยกันครับให้มันเข้ากันเลย นะ ตามด้วยผงนัวเนาะ ใส่ชูรสลงไปนิดหน่อย เพื่อความนัว น้ำปลาแดกครับผม เนี่ย เขย่าก่อนใส่ลงไป แค่นี้พอ เดี๋ยวมันจะเค็ม มา นวดนวดนวด น้ำแห้งก็ใส่น้ำลงไปหน่อยเนาะ นี่ พอครับ ต่อไปเราก็มานวดนวดนวดจอนนืดนืดนืดเนาะ ให้มันเข้ากันครับผม เนี่ยตอนนี้ก็เรียบร้อย ยำหน่อ มาเดี๋ยวศักแลจีมให้พอก่อน อืม สุดยอด เตรียมถ้วยครับผม ใส่ถ้วยลงไปเนาะนะ เสียดายผมมีน้ำปูครับ ถ้ามีน้ำปูนี่โอ้สุดยอด นี่ จบข่าวครับผมยำหน่อสุดศักแลเนาะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามศักแลเด้อ ยำหน่อนอกฤดูครับหน่อโซดเด้อไม่ใช่หน่อดองนะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม